สวัสดีครับ วันนี้เราพามาดูงานนะครับอัปเดต งานขึ้นซาวนะครับงานหุ้มหนังรวมถึงงานประกอบซาวนะครับ เดี๋ยวคิวติดตั้งนะครับวันที่ 17 นะครับ ซึ่งเป็นวันจันทร์นะครับ จะติดตั้ง นี่ฮะ4ประตูนะฮะอันนี้เป็น 4 ประตู D-Max เก่านะฮะ12 นิ้ว 220 นะครับหุ้มหนังเป็นสีเทานะครับเป็นสีเทาอ่อนตัดด้วยสีเทาเข้มนะครับแบบนี้ นี่ช่างกำลังวางไฟอยู่นะฮะส่วนอันนี้ฮะแผงหลังของ D-Max นะครับนี่ฮะแผงหลัง D-Max ชุดนี้ฮะ เลือกใช้ แผงหลังเป็น 88 เลยนะฮะตัวท็อปนะฮะใช้ผลิตภัณฑ์จาก YSK ทั้งเซตนะฮะไม่ว่าจะเป็น Power Amp นะครับทั้งหมดในระบบก็จะเป็น YSK นะครับทั้งเซตเลย ลำโพง tweeter นะครับแบบนี้ตรงนี้เดี๋ยวถ้าโดนความร้อนเดี๋ยวเราจะหยอดกาวให้ใหม่นะฮะตัวนี้ฮะ ยังเด้งอยู่นะครับ ก็เลือกเป็นนะฮะด้านนอกนะฮะตัวนี้เป็น หน้าหมวกนะฮะส่วนนี้เป็นหน้าเฟดปลั๊กนะครับก็จะให้เสียง mid low แล้วก็ mid high นะฮะกลมกลืนกันไปนะครับ มาดูฮะอีกชุดหนึ่งนะครับตัวนี้ฮะ เป็น Revo ฮะเลือกสีชมพูขาวนะฮะเป็นเฟดปลั๊กทั้งหมดฮะผลิตภัณฑ์ YSK ทั้งเซ็ตฮะตู้ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวรอรับชมงานติดตั้งลงรถนะครับ เร็วๆนี้คันนี้วันที่ 23 ครับผม เจอกันครับ